สวัสดีครับ คลิปนี้ก็กลับมาพบกับ Samurai Thailand เช่นเคยนะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะนินกร Samurai Thailand เนาะคลิปนี้นะมาเปิดกล่องดาบเข้าใหม่เนาะซึ่งมา สามสิบ กว่าเล่มเลยนะ มีวากิแล้วก็มีขนาดคาตานะด้วยนะ เป็น ที สิบ นะครับ แล้วก็เป็นดามัสกัสเนาะอ่าวันนี้จะมาเปิดให้ดูคร่าวๆนะครับว่าทั้งหมดเนี่ย ที่เห็นนะครับในกล่องนี้นะเป็นดาบทั้งหมดเลยนะจะมีตัววากิอยู่กองนี้ วากิอยู่กองนี้นะคาตานะอยู่มีสองกอง มีกองนี้กองนี้อ่าเดี๋ยวเรามาเปิดสุ่มเปิดกันละกันนะว่าทั้งหมดเนี่ยจะมาในรูปแบบไหนกันบ้างนะ สุ่มเปิดนะครับส่วนคลิปรีวิวผมจะไปไล่ทำรีวิวให้ดูทีละเล่มนะส่วนใครที่สนใจนะก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาก่อนเนาะเดี๋ยวผมเปิดวากิให้ดูก่อนนะครับผมก็ยังไม่ได้ดูดาบเหมือนกันนะเพราะสั่งมาก็ยังไม่ได้ดูนะครับตัวนี้เป็นวากินะครับ เปิดดูเลย อ่าเปิดมาเป็นสีดำเลยนะครับตัวนี้ว้าวสวยเลยนะครับเห็นไหม ดำล้วนนะตัวนี้เป็นวากิดำล้วนเลย นี่สวยๆเลยนะครับซึบะตัวนี้จะเป็นลายคลื่นอ่าตัวนี้สวยเล่มแรกมาจัดเลยสวยเลยนะครับส่วนใบดาบตัวนี้จะเป็น ที สิบ อ่า ใบดาบเป็น ที สิบ เห็นไหม ที สิบ ฮามอนแท้นี่เลยนะครับสวยๆเลยตัวนี้ไม่มีร่องเลือดเนาะอ่าอันนี้สุ่มเปิดนะครับสุ่มเปิดเนาะส่วนรีวิวเต็มๆเดี๋ยวไปดูทีหลังทีหลังก็แล้วกัน นะเพราะว่าถ้าให้รีวิวทั้งหมดนี้มันคงจะคลิปคงจะเป็นหลายชั่วโมงนะครับไม่ไหว อ่านี่สุ่มเปิดสุ่มเปิด อ่าดูวากิอีกเล่มก็แล้วกันมา วากิอีกเล่มก็แล้วกันนะครับตัวไหนดีอ่ะตัวนี้ ข้างล่างข้างล่างบ้าง ข้างล่างบ้าง ตัวนี้นะครับ ชึบอ่าตัวนี้ก็เป็นสีดำเหมือนกัน เห็นไหม ดำล้วนเหมือนกันนะครับ นี่เลยเนาะดำล้วนนะครับซึบะตัวนี้จะเป็นนักรบซามูไร นะ ใบดาบใบดาบใบดาบตัวนี้ก็ ที สิบ นะ ที สิบ นะ นี่ ที สิบ ไม่มีร่องเลือดเหมือนกัน อ่า สีดำล้วนสีดำล้วนสีดำล้วนรอบนี้สงสัยจะมาเยอะนะครับ สวยๆเลยนะสีดำล้วนเป็นพิมพ์นิยม พิมพ์นิยมนะครับ โอเคต่อไปเรามาดูคาตานะกันแล้วกันนะครับ ผมจะเอามารีวิวให้ดูสั้นๆสี่เล่มนะฮะ ตัวนี้อ๋อแล้วก็ ตัวไหนดีข้างบนเลยก็แล้วกัน ตัวนี้ สองเล่มนี้พอนะครับ มา ปึ๊บอ่าเล่มแรกมาเป็นสีน้ำตาลนะ สวยเลยเห็นไหม น้ำตาลน้ำตาลอ่าซึบะสวยๆเหมือนกันเรียบๆนี่ โอเคต่อไป ใบดาบตัวนี้เป็น ที สิบ นะครับ ที สิบ นี่ครับ ที สิบ ฮามอนแท้เนาะ นี่เลยอ่า สวยงามสวยงามนะครับ ต่อไปต่อไป ดูอีกกล่องดูอีกกล่องอ่าตัวนี้เป็นสีแดงแดงแดงมุก แดงเลือดนะเป็นแดงเลือด นี่เลยสีแบบนี้สวยๆซื้อบะสวยนะซื้อบะสวยๆเลย ครับ เห็นไหม ส่วนใบดาบเป็น ที สิบ เหมือนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อน อ่าใบดาบตัวนี้เป็นดามัสกัสนะผมจะหาดามัสกัสให้ดูนี่แหละ เห็นไหม เป็นดามัสกัสนะ อ่าดามัสกัสมีแบบคาตานะกับวากิก็มีนะแต่ผมยังค้นไม่เจอนะมันอยู่ในกองนี่แหละ อ่าอ่าผมก็มารีวิวให้ดูสั้นๆเนาะก็เป็นเปิดกล่องนะของเพิ่งถึงของเพิ่งถึงผมก็เลยอ่ามาเปิดให้ดูนะครับ มีสามสิบกว่าเล่มนะตอนนี้เข้ามาใหม่เลยเข้ามาสดๆร้อนๆมาเมื่อกี้เลยนะครับแล้วก็มาเปิดกล่องให้ดูตอนนี้ส่วนราคาราคาอ่าถ้าเป็น ถ้าเป็นขนาดคาตานะขนาดคาตานะเป็น ที สิบ นะครับ สามพันเก้าร้อย นะ ขนาดคาตานะ ที สิบ สามพันเก้าร้อย ถ้าดามัสกัส สามพันเจ็ดร้อย ขนาดคาตานะนะครับแล้วก็ส่วนวากิวากิวากิ ที สิบ วากิ ที สิบ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับถ้าเป็น ดามัสกัส ดามัสกัสผมยังไม่รู้ราคาเดี๋ยวผมไปเช็คก่อน <laughs> ดามัสกัสผมจำไม่ได้เดี๋ยวผมไปเช็คก่อนนะครับส่วนใครสนใจตัวไหนเนาะจะเป็น อ่า ที สิบ ขนาดคาตานะหรือว่า ที สิบ ขนาดเอ้ยอะไรนะคาตานะดามัสกัส งงละพูดไปพูดมางงหรือว่าเป็นวากินะครับดามัสกัสกับ ที สิบ อ่ะติดต่อสอบถามกันเข้าเข้ามาดูแบบได้นะขอมาดูแบบได้เพราะว่าจะมีแบบละเล่มมีแบบละเล่มนะอย่างวากิดามัสกัสก็มีแบบละเล่มนะมันจะไม่เหมือนกันสีอาจจะคล้ายกันนะแต่ซึบะจะไม่เหมือนกันนะมันจะต่างที่ซึบะเพราะว่าที่ทำมาไม่เหมือนกัน เพื่อมันจะเป็นตัวเลือกให้ลูกค้าได้เลือกเยอะๆนะครับอ่าเพราะว่าถ้าทำมา ซึบะเหมือนกันทั้งหมดแล้วก็ลูกค้าไม่ชอบมันก็ไม่มีตัวเลือกแล้วใช่ไหมอ่าเราเลยสุ่มซึบะมาให้ตัวให้ตัวเลือกมันมีเยอะนะลูกค้าจะได้ชอบนะครับเพราะบางคนชอบมันชอบไม่เหมือนกันนะใครสนใจใครอยากได้ รีบติดต่อสอบถามกันก็มาก่อนกันแล้วกันนะครับใคร ขอก็เขาดูก่อนก็ได้ก่อนนะครับขอดูช้าก็ได้ช้า วันนี้ก็มารีวิวสั้นๆติดรอติดตามคลิปต่อไปตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ